ร่มลูกไม้ฝีมือชาวสวน สกร.สร้างงานสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังนะคะ กลุ่มชาวบ้านสตรีและผู้สูงอายุกำลังเย็บปักถักร้อย สร้างชิ้นงานให้กับกลุ่ม โดยครูศูนย์การเรียนรู้ หรือครูสกร.เดิมคือ กศน.ซึ่งก็ได้ทำการสำรวจความต้องการของชาวบ้านนะคะ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ว่าสนใจจะเรียนรู้การประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง เมื่อทราบถึงความต้องการแล้วนะคะ ความต้องการของชาวบ้านจะมารวมกลุ่มเรียนเป็นรายวิชาไปนะคะ โดยจะมีการจัดหาวิทยากรมาให้ความรู้ ที่ผ่านมามีชาวบ้านให้ความสนใจเรียนเกือบหนึ่งร้อยคนนะคะ สามวิชา เมื่อเรียนจบแล้วก็สร้างชิ้นงานออกมานำส่งกลุ่มครูสกร.นะคะ ก็จะสนับสนุนการหาช่องทางการจำหน่าย ทั้งโพสต์ขายออนไลน์บนโซเชียล และจะนำไปออกร้านตามงานต่างๆด้วยนะคะ รวมไปถึงนำไปขายภายในวัดเขาพระวิเศษ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมจากการทำไร่ทำสวนนะคะ ซึ่งได้เป็นกอบเป็นกำ และที่สำคัญนะคะ คือการได้มาพบเจอเพื่อนต่างหมู่บ้านและได้พูดคุย เป็นการคลายความเหนื่อยล้า คลายความเหงาลงได้ โดยล่าสุดวันนี้นะคะ ได้มีการเรียนทำร่มลูกไม้สองชั้น ซึ่งแต่ละคนนะคะมีทักษะฝีมือในการตัดเย็บ สามารถสร้างชิ้นงานได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง สำหรับร่มลูกไม้สองชั้นนะคะ ที่ทำเสร็จแล้ว จะขายในราคาคันละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทราบว่าล่าสุดนะคะ มียอดสั่งจองเข้ามาถึง ห้าสิบ คัน ซึ่งลูกค้าจะนำไปใช้ในขบวนขันหมากนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ทางกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุ สกร.เขาวิเศษ ยังมีผลิตภัณฑ์ หมวกจากผ้ากัตตอน กระเป๋าจากผ้าปาเต๊ะ เครื่องประดับลูกปัดมโนรา และพวงกุญแจจากเศษผ้าปาเต๊ะ สำหรับใครหรือท่านใดสนใจสินค้าฝีมือกลุ่มสตรีและผู้สูงอายุ ติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาวิเศษ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด ห้า สาม เก้า หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สอง หก เจ็ด นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสกรระดับตำบลเขาวิเศษของเราค่ะ ก็มีการจัดกลุ่มวิชาชีพนะคะ หรือกลุ่มสนใจระยะระยะสั้นค่ะให้กับนานากลุ่มชาวบ้านของตำบลเขาวิเศษของเราค่ะ หลากหลายอาชีพไปเลยทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นจากนานาจาก ยี่สิบเอ็ด หมู่นะคะ ในการลงชื่อที่เราสนใจว่าจะเป็นกลุ่มไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าโทสจากผ้าปาเต๊ะนะคะ ก็ประดับด้วยลูกปัดมโนราค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของตำบลเขาวิเศษของเราค่ะ ก็คือมโนราเติมนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เพิ่งจัดไปก็คือกระเป๋าผ้าปาเต๊ะทรงมินินะคะ แล้วก็จะเป็นหมวก bucket แล้วก็วันนี้เลยค่ะที่กำลังทำอยู่ด้านหลังของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นหมวกอ้าไม่ใช่ค่ะ ร่มค่ะ จากผ้าลูกไม้สองชั้นของเราค่ะ ค่ะสำหรับในเชิงพาณิชย์ใช่ไหมคะก็มีหลากหลายเลยค่ะสำหรับแรกนะคะช่องทางของเราเองเลยค่ะก็จะเป็นช่อง โอ โอ ซี ซี ของสกรระดับตำบลเขาวิเศษค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่เราจัดขึ้นเองเนี่ยค่ะเราก็สามารถช่วยโพสต์ขายของนานาเขาได้ผ่านช่องทาง Facebook ของเราแฟนเพจค่ะแล้วก็อีกช่องทางนึงก็ได้รับความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นอบตองค์การบริหารส่วนตำบลของเขาวิเศษค่ะก็ติดต่อไปรบกวนอขอแท็กผลิตภัณฑ์หรือว่าขอช่วยให้ทางเพจอบตช่วยโพสต์สินค้าให้ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะที่สามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มชาวบ้านของน้า ป้ารมค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหลังเขาค่ะสามารถไปซื้อช็อปจ่ายกันได้นะคะมีหลากหลายเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากกลุ่มชาวบ้านของตำบลเขาวิเศษค่ะ อ๋อสำหรับแนวคิดนะคะที่ได้อันดับแรกเลยค่ะเราสำรวจจากนานาชาวบ้านใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยมีอะไรที่อยากจะทำบ้างแล้วก็มีนานาเขาแสดงความคิดเห็นมาค่ะว่าร่มที่บ้านค่ะเยอะมากไม่ว่าจะได้มาจากการถือขันหมากหรือว่าเป็นของชำร่วยต่างๆค่ะเยอะแล้วก็เลยอยากจะมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นก็เลยคิดว่าเราสามารถนำร่มธรรมดาที่ใช้กันแดดเนี่ยค่ะกันฝนมาเพิ่มมูลค่าในการประดับตกแต่งด้วยลูกไม้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มอาชีพปัจจุบันนี้ค่ะก็เลยเป็นนำลูกไม้มาประดับให้เราสามารถเอาไปออกงานถือขันหมากได้เป็นรูปลักษณ์ที่ว่าอาจจะใช้ในงานปัจฉิมหรือพวงกฐินที่สามารถมีลูกไม้แล้วก็ห่อเป็นใบเงินเงินห้อยลงมาได้ค่ะ
ต้นเท่าไหร่ครับยังไง
สำหรับร่มลูกไม้อันนี้นะคะเราต้องพูดบอกเลยค่ะว่าต้นทุนของเรามาจากร่มเนี่ยประมาณคันละเจ็ดสิบบาทค่ะแต่เมื่อเรานำลูกไม้มาประดับตกแต่งเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้คันถึงประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยค่ะเพราะว่าตกแต่งลูกไม้เกิดจากงานแฮนด์เมดของนานาชาวบ้านอาจจะเย็บเป็นภาพดอกกุหลาบอะไรแบบนี้ค่ะได้หลากหลายรูปแบบก็เลยเพิ่มมูลค่าตรงนี้เลยเป็นกลุ่มอาชีพอันนี้ขึ้นมาค่ะเหมือนพวกกระเป๋านะคะก็จะใช้พวกกระเป๋าผ้าปาเต๊ะเป็นลายที่เกี่ยวกับท้องถิ่นของเราค่ะเป็นลายมโนราหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ค่ะ เป็นงานฝีมือค่ะใช่